สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชา7ปีกันเป็นครั้งที่6แล้วนะครับ ตั๋วกาชา7ปีนะครับตัวเกมนะครับจะแจกอีกประมาณ17ใบนะโดยประมาณนะครับเดี๋ยววันเสาร์ที่27เนี่ยเป็นวันที่ลงท้ายด้วยเลข7อันนี้จะแจกมา10ใบนะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะที่ลงท้ายด้วยเลข7นะครับส่วนภารกิจรายวันอันนี้ยังแจกอยู่จนถึงวันที่31มีนาเลยนะครับก็แจกอีกวันละ1ใบนะจากภารกิจตรงนี้นะครับยังมีคนถามอยู่นะคือมันต้องเล่นด่าน1นะครับเล่นด่าน1ให้ครบ5ครั้งนะครับก็จะได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับวันนี้วันที่25ก็แจกอีก7ใบนะครับก็จะเหลืออีก17ใบโดยประมาณนะครับส่วนภารกิจพิเศษบางคนอาจจะยังเก็บไม่ครบนะภารกิจพิเศษเนี่ยต้องทำภารกิจรายวันนะครับต้องเก็บเค้กเก็บเค้กทั้งหมด25ชิ้นนะครับก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายนะก็จะได้10ใบแต่ผมได้ไปนานแล้วนะ ได้ไปหมดแล้วนะครับบางคนยังไม่ครบนะก็ยังมีนะครับเก็บเค้ก25ชิ้นนะครับก็จะได้อีก10ใบนะครับแล้วก็ ในส่วนของตารางล็อกอินพิเศษครั้งที่3อันนี้ก็น่าจะได้กันแล้วนะอีก5ใบนะครับภาพรวมก็จะประมาณนี้เหลือ17ใบนะครับยกเว้นคนที่ยังทำภารกิจพิเศษไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเช็คนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวมีคนถามอีกนะครับว่าทำไมไม่กดรับคือกบมัน เยอะนะครับในคลังผมเนี่ย Ranger เนี่ยมันจะเต็มอยู่แล้วนะ ต้องรอนะครับตัวเกมกำลังจะปลดล็อกแล้วนะครับคลัง Ranger นะครับจาก500เป็น600ผมก็ดองเอาไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้คลังขยายก่อนครับค่อยมา กดรับนะครับในส่วนของตู้กาชานะครับ ผมก็จะไม่เน้นนะแบบ20เนี่ยคือ ลุ้นแบบนี้ดีกว่าขอลุ้นเยอะๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ตัวอะไรมาบ้างคือตอนเนี้ย ID หลักเนี่ยผมอยากได้ดาวินชีกับแซลลี่เห็ดพิษ หลักๆอยากได้ แซลลี่เห็ดพิษนะครับอยากได้แล้วนะ โอ้โหคนนี้บิลูกโป่งยังใช้ดีครับตัวนี้ยังใช้ดีอยู่นะสำหรับคนที่ขาดตัวชนนะครับใช้ได้นะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ เอ็ดเวิร์ดบินโอ้โห max แล้วว่าจริงๆไปตกที่ ID อื่นนี่ดีใจอยู่เหมือนกันนะ ID หลักนี่ max แล้วนะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับตัวบินนี่ใช้ได้นะครับแม้ว่ามันจะตีป้อมเบานะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปตีทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะแล้วก็ใช้ภาคพื้นเนี่ยยืนยื้อนะครับได้อยู่นะอันนี้ต้องไปดูคลิปนะครับ ID 6เป็นตัวอย่างได้นะครับ ซารี่ยุหินนะครับก็เป็นตัวที่ช่วยนะครับผ่านด่านยากได้ก็ใช้ไว้เรียกเพื่อนโอ้โหดูยางโหออกดีอะ max หมดแล้วอะเหมือนเขารู้เลยนะว่าแบบเรา max หมดแล้วนะครับก็ออกมาให้แบบ ดีใจเล่นๆนะ เปิดกันต่อที่ ID 2 นะครับ ในส่วนของ ID หลักเนี่ยที่อยากได้แซลลี่เห็ดพิษนะครับ เพราะว่ากำลังจะปั้น max คือมีตัวของบราวแสง max ครับอาม่า max นะครับ คือจะเอาตัวนี้ไป combo นะ แม้ว่าช่วงนี้นะครับความสามารถปล่อยตัวหนืดเนี่ยจะ nerf นะครับ คือมัน nerf เนี่ยเกือบจะขั้นสุดแล้วนะ คือไม่รู้ว่าจะ nerf ไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยมันต้องมี buff ขึ้นมาแน่ละ ก็เลยจับปั้นนะครับ เนื่องจากว่า ID หลักนะครับ กบดำนี่มีเกิน 60 ตัวแล้วนะเรียกได้ว่าล้นคลังแล้วนะครับ ก็เลยอยากจับปั้นนะครับอ่ะมาเปิดกันที่ ID 2 ครับ ก็ อยากได้โคนี่บวยนี่ผมเปิดมายังไม่มี ID ไหนได้โคนี่บวยเลยนะ แต่คนอื่นต้องมีคนเปิดได้แน่ๆนะ อย่างตัวเจสสิก้าไม้นะผมก็เปิดไม่ได้นะ มาถึงตอนนี้เจสสิก้าไม้ก็ยังเปิดไม่ได้นะ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาเปิดได้กันนะ เช้าย่อยทิ้งครับ ไทเกอร์ย่อยทิ้งแดเนียลขาประจำย่อยทิ้งนะครับ ตัวนี้สวยมากนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยใช้ไม่ดีแล้วนะครับ คือเป็นกลุ่มใช้แร่ธาตุเยอะนะครับ ตัวนี้น่ารักดีนะ จะเก็บไว้ก็ได้แล้วนี่โคนี่เด็กประถมID นี้เนี่ย น่าจะมีแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ปั้นมาใช้นะครับ ไซมอนย่อยทิ้งนะครับ ตัวของโคนี่นักเรียนนะครับ ยังมีคนถามมาอยู่นะ ว่าจะปั้น max ดีหรือเปล่านะครับ ก็ ถ้าจะปั้น max เนี่ยเป็นตัวแบบระดับไกลๆหน่อย max ตัว 6 ตัว 7 เลยนะครับ แบบว่าเอามากันพายุแค่นั้นเองนะครับมันก็จะสามารถปั่นป่วนศัตรูได้นั่นเองนะครับ เปิดกันต่อที่ ID 3 นะครับ ID นี้ก็ ไม่ได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษนะ ถ้าเกิดได้ก็จะเป็น Ranger นะครับที่แบบตีบวกไปเรื่อยๆครับเผื่อจะ max เองนะครับในอนาคตนะ ก็เอาบราวน์ตัวตลกก็ได้นะครับ มีเท่ากันนะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดมีอยู่ 13 ใบนะครับ ก็การันตีได้เลยนะ ว่าจะได้อีก 17 นะครับ ก็จะเปิดกันได้อีก 2 รอบ เผื่อบางคนเนี่ยอาจจะไม่ครบนะครับ ขาดเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค มาลุ้นกันครับบราวซอรัสนะครับ ผมย่อยทิ้งนะ ผมเลือกที่จะย่อยทิ้งนะครับ แต่บางคนเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าในส่วนของ stage จุติใช่ไหมจุตินะครับใน ด่านลำนำเย้ายวนครับ อันนี้เหมือนจะมีลำนำเย้ายวน ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เป็นธาตุไม้ด้วยนะครับ ไปชนะธาตุน้ำนะครับ แต่จริงๆเนี่ยแซลลี่หน้าไม้ดีกว่า เตียวหุยนะครับ เป็นตัวชนที่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าไม่มีจริงๆนะ แต่ผมเนี่ยเคยเล่นนะครับ ID 5 นะครับ แล้วก็ ID 4 เล่นแบบไม่มีตัวชนมาก่อนนะ ก็เล่นได้ครับ แต่ว่า Ranger ต้องเจ๋งจริงๆนะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับตัวนี้ผมจะเก็บเอาไว้นะครับ คือที่เก็บเอาไว้เพราะว่าอนาคตเนี่ยเผื่อมี Ranger ตัวเจ๋งๆนะครับ ตัวเก่งๆนะครับที่มีความสามารถ hyper เพิ่ม cooldown skill เนี่ย เดี๋ยวมา combo นะครับ ค่อยมาว่ากันนะ คือตอนนี้ด้วยความที่ว่า Ranger มันยังไม่เก่งมากนักนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ ตัวนี้ผมก็เลือกที่จะย่อยทิ้งนะครับ แม้ว่าจะมี skill copy นะ แต่ยังไงก็สู้ดาวินชีครับกับโคนี่เศรษฐีไม่ได้อยู่ดีนะครับ เปิดกันต่อที่ ID 4นะครับ ID นี้ก็ ไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็เก็บเป็น ตัวสะสมแล้วกันนะ เอาดาวินชีมาก็ได้ครับยังไม่ได้ปั้น max สัก ID หนึ่งนะกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าอาจจะมีการปั้น max เกิดขึ้นได้ในอนาคตนะไม่ใช่ตอนนี้ครับตอนนี้ต้องลุ้นนะครับโคโรโบเรนเจอร์ก่อน โคโรโบเรนเจอร์นะครับจะมาวันพุธนี้แล้วนะ พุธที่31มีนานะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ย่อยทิ้งครับ ย่อยทิ้งนะครับคล้ายเบาไฟนะโอ้โหบ่นมากใบแดงเลยครับมันไส้ย่อยทิ้งเลยครับตัวนี้บอกไปแล้วนะครับไซมอนย่อยทิ้งนะครับ เปิดกันต่อที่ ID 5นะครับ ID นี้ก็ไม่ได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษแล้วนะบราวน์นักมายากลนะครับตีบวก17แล้วใกล้จะแม็กเต็มที่แล้วนะครับ โอเคมาเปิดกัน โอ้ ID นี้มี23ใบนะครับแสดงว่ามีการพลาดเปิดไปตอนไหนสักตอนหนึ่งนะเดนิสนะครับเดนิสที่ผมว่าย่อยทิ้งก็ได้นะเพราะว่าเดนิสหลักๆเนี่ยก็เป็นตัว buff อมตะนะครับซึ่งจะใช้ฮิเมะก็ได้นะครับมูนดุยางก็ได้อย่างฮิเมะกับมูนดุยางเนี่ยก็มีคนถามมาเยอะนะ ถ้าฮิเมะเนี่ยก็จะเน้นนะครับในเรื่องของการ buff อมตะแล้วก็วิ่งไวนะครับแล้วก็มี skill กันก๊อปปี้นะครับแต่ว่าดุริยางเนี่ยเขาจะมี heal เลือดทีมก็จะแข็งแกร่งกว่านะครับแล้วก็ combo ความสามารถ hyper ได้ด้วยนะครับ โตทีย่อยทิ้งครับมูนอัศวินย่อยทิ้งครับตัวนี้เก็บเอาไว้ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับในหลายๆโหมดนะครับ ถ้าเป็นลีกไม่สูงนักเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับแต่พอมาลีกเพชรแล้วก็อาจจะธรรมดาละ เช้าย่อยทิ้งครับมาย่อยทิ้งครับ โอเครอบที่2จะกดยกเลิกทำไมเนี่ยคือเปิด ตั๋ว7ปีนี่ผมไม่กดยกเลิกนะคือเราไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษนะครับไม่เหมือนกับ เปิดกาชาทั่วไปนะ เป็นความรู้สึกครับทำแล้วสบายใจก็ทำไปนะครับ ลาวโตโคทัสึย่อยทิ้งครับแชมเปญเก็บไว้ก่อนนะครับเป็นตัว damage น้ำที่ก็ใช้ได้อยู่โคนี่บวยโอ้โห พูดถึงก็มาเลยนะแต่ว่ามาตกที่ ID นี้ก็ได้อยู่เพราะว่ามีบราวแสงนะครับ combo ปล่อยตัวหนืดได้ในอนาคตนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับบ๊อบย่อยทิ้ง เจสสิก้าย่อยทิ้งเลยนะครับ เปิดกันต่อที่ ID 6 นะครับ ID สุดท้ายแล้วนะ ID 7 นี่เพิ่งจะเปิดไป 20 ใบนะครับในคลิปแนะนำนะครับID สร้างใหม่นะว่าทำยังไงให้โตไวนะครับ โอเคมี 14 ใบครับก็เปิดกัน รอบเดียว มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะหลักๆก็เอาไปย่อยทิ้งนะครับคือ ID 6 เนี่ยก็ สร้างมา1ปีแล้วนะครับID นี้1ปีแล้วนะสร้างมาตอน Collabo City Hunter นะครับเมษายนนะ ก็กำลังจะครบ1ปีนะครับตัวนี้เนี่ยเคยโหดมากนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันใช้อะไรไม่ค่อยได้แล้วนะคือจะเก็บเอาไว้ดูเล่นก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัว buff ทาง cri ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอ้นี่บิดลูกโป่งดังโง่ย่อยทิ้งครับ เจสสิก้าครับทีมนินจาแม้ว่าจะใช้นะแต่ว่า Ranger มันเก่าแล้วนะครับคือมันก็มี buff ที่นำมาใช้ได้แต่มันมีตัวดีกว่านี้เยอะนะคือเขาอินดี้ครับเป็นของคิดอะไรเยอะนะครับตอนนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับบราวคอนนะครับก็จะเปลี่ยนร่างเป็นบราวบาร์บีคิวนะครับซึ่งเป็นตัว buff ที่ยังใช้งานได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนิดนึง ID นี้เนี่ย ได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆเนี่ยผมก็จะเก็บสะสมมาไว้ก่อนนะแล้วก็ตีบวกนะครับ นี่ได้มาเนี่ยเดี๋ยวก็ตีบวกนะครับแล้วก็ รับ5 ruby ก่อน ก่อนที่จะเอาไปเป็นตัวตีบวกนะครับหรือว่าจะย่อยทิ้งก็ได้นะ หรือจะย่อยทิ้งเลยทันทีก็ได้นะแล้วแต่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลัง Ranger เนี่ยเขาก็จะขยายแล้วนะครับRanger ก็มีประมาณนี้นะครับโอเควันนี้นะครับมาเปิดตั๋วกาชา7ปีนะครับก็ตามที่บอกไปแล้วนะครับว่าเหลืออีกประมาณ17ใบนะโดยประมาณนะครับก็คำนวณกันให้ดีนะ ว่าใครขาดอีกกี่ใบนะครับแล้วก็เลือกเปิดก่อนนะครับหลักๆผมอยากให้เปิดแบบ10ใบละเพราะว่ามันมีลุ้นหลายตัวนะครับถ้าเปิดแบบ20ใบก็ เลือกเอานะว่าอยากจะเปิดแบบไหนนะเพราะว่าเปิดแบบ20ใบก็1ใน8ครับเผื่อจะอยากได้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็บอกหลายคลิปแล้วนะน้องๆนะครับอยากจะรู้ว่าตัวไหนเก่งตัวไหนปั้น max ได้นะครับไปดูคลิปนะครับกาชา7ปีย้อนหลังได้เลยครับแต่เบื้องต้นบอกไปแล้วนะครับว่ารอดู Collabo Ranger ก่อนนะครับเผื่อจะเปิดได้ตัวเก่งๆนะครับจะได้ปั้น max ได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ